นิยายเรื่องเซียนหมอหญิงแม่ลูกอ่อนตอนที่3คุณหนูใหญ่ออกโรงแววตาแสดงถึงความอับอายของเยี่ยนซาซาแปรเปลี่ยนเป็นความแค้นเคืองในทันใดเยี่ยนจืออีข้าจะฆ่าเจ้า ฟุบ สาวใช้ชุดดำใช้ฝ่ามือกระแทกไปที่ตันเถียนหนึ่งของเยี่ยนซาซาอย่างไม่ลังเลศิษย์แซ่เฉิงที่ตกใจล้มลงข้างกายเยี่ยนซาซาพูดตะกุกตะกักตันเถียนตันเถียนของศิษย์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 พี่ซาตันเถียนของศิษย์พี่ซาแหลกสลายแล้ว ศิษย์หญิงคนอื่นที่เพิ่งตั้งสติได้กรีดร้องขึ้นทันทีช่วยด้วยหนวกหู ลำแสงมืดพุ่งตรงออกมาพร้อมกันจัดการศิษย์หญิงสองคนที่ร้องเสียงดังที่สุดทันทีผู้ดูแลสำนักฝ่ายนอกสองคนที่ทราบข่าวและเพิ่งตามมาถึง สีหน้าพลันเปลี่ยนพวกเขาตะคอกด้วยความโมโหบังอาจ ใส่หัวไปซะเม่ยเอ๋ยยังคงไม่รู้สึกเกรงกลัวและยังฟาดหลังมือลงไปต่อผู้ดูแลสำนักฝ่ายนอกด้วย จากนั้นเพี้ยเพี้ยเพียงสองฝ่ามือเท่านั้น ผู้ดูแลสำนักฝ่ายนอกที่ดูแข็งแกร่งสองคนนั้นลอยกระเด็นออกไปทันทีเมื่อเห็นการต่อสู้อันคล่องแคล่วเด็ดขาดเช่นนี้สาวใช้อีกคนในรถม้าก็ไม่เกรงกลัวอีกต่อไปโอ้โหแท้จริงแล้วพี่เม่ยเอ๋อเก่งเช่นนี้เลยหรือ พวกเขาอ่อนต่างหากเล่าเม่ยเอ๋อตอบอย่างเย็นชาฮึฮึ เสียงหัวเราะเย้ยหยันดังขึ้นสตรีนางหนึ่งปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับหนุ่มสาวในชุดศิษย์ชั้นยอดของสำนักชางอู เมื่อหญิงสาวคนนั้นปรากฏตัวสาวใช้ในรถม้าก็เดือดดาลขึ้นมาทันทีเยี่ยนชิงถังนางงูพิษคนนั้นเจ้าค่ะ เยี่ยนอีกวาดตามองหญิงสาวคนนั้นผ่านม่านรถม้าเห็นสีหน้าเย่อหยิ่งของผู้มาเยือนกำลังพูดประชดประชันว่า ข้าก็คิดว่าใครกำลังก่อเรื่องอยู่หน้าประตูใหญ่สำนักชางอูเสียอีกที่แท้ก็น้องจืออีอีกแล้วเยี่ยนชิงถังรู้สึกได้ว่าเยี่ยนอีกำลังมองมาที่ตนแต่นางก็ไม่สนใจแม้แต่น้อยนางมองเพียงเม่ยเอ๋อเท่านั้น เจ้าคือองครักษ์ที่เยี่ยนชิงส่งมาปกป้องน้องจืออีอย่างนั้นหรือเยี่ยนชิงถังไม่รอให้เม่ยเอ๋อตอบนางพูดต่อไปว่าเยี่ยนชิงยอมสละอำนาจแล้วภารกิจของเจ้าก็จบลงแล้วจงกลับมาข้างกายข้าเดี๋ยวนี้ ส่วนเจ้าน้องจืออีในฐานะที่ข้าเป็นลูกพี่ลูกน้องของเจ้าข้าขอตักเตือนเจ้าเสียเล็กน้อยยอมจำนนเสียเถิดอย่าทำให้เรื่องบานปลายเลยเยี่ยมชิงถังออกคำสั่งอย่างคนเจ้ากี้เจ้าการ นางรอดูเยี่ยนอีใส่หัวออกมาด้วยความตื่นตกใจอย่างหยิ่งผยองน่าเสียดายนางไม่ได้เห็นฉากนั้นแต่กลับกันสาวใช้ชุดดำคนนั้นคุกเข่าลงหน้ารถม้าอย่างสุภาพคุณหนูใหญ่บ่าวต้องการเรียกใช้ชานตบะสองส่วน ได้หรือไม่เจ้าคะเยี่ยนชิงถังตะลึงงันได้เยี่ยนอีอนุญาตผู้คนในนั้นได้ยินเช่นนี้แล้วต่างก็งงงันไม่เข้าใจสิ่งที่นางพูดเยี่ยนชิงถังก็ชะงักไปนานกว่าจะปริปากพูดว่า เจ้าไม่เข้าใจที่ข้าพูดหรือเม่ยเอ๋อไม่สนใจนางแม้แต่น้อยเยี่ยนชิงถังโกรธจนออกคำสั่งเด็ดขาดว่าเจ้าคนไม่รู้ผิดชอบชั่วดี ศิษย์หอราชทัณฑ์จับเยี่ยนจื่ออีฆาตกรศิษย์ร่วมสำนักคนนี้ไปซะกรรมที่นางก่อผู้ใดขัดขวางต้องตายสถานเดียว จากนั้นปังเม่ยเอ๋อปล่อยลำแสงดุร้ายกว่า10สายจากฝ่ามือตันเถียนของบรรดาศิษย์หอราชทัณฑ์กว่า10นายที่ยังไม่ทันลงมือกับนางก็แหลกสลายในทันทีไม่พลาดเลยแม้เพียงผู้เดียว หลังจากนั้นเม่ยเอ๋อผู้ซึ่งใช้ความพยายามอดกลั้นถึงขีดสุดก็กวาดมือไปทางเยี่ยนชิงถัง ครั้นเมื่อกำลังเล็งไปที่ศีรษะเพื่อปล่อยลำแสงให้นางร่วงลงพื้นนั้นเยี่ยนชิงถังรู้ว่าตนหลบไม่ทัน จึงแหกปากร้องอย่างหมดหวังว่าท่านพ่อ ท่านพ่อช่วยข้าด้วยบังอาจ ชิวชิวเหล่ายอดฝีมือทุกท่านของสำนักชางอูฝ่ายในจำต้องปรากฏตัวกลางอากาศแต่น่าเสียดายเม่ยเอ๋อว่องไวเกินไปตุบ เยี่ยนชิงถังร่วงลงบนพื้นศีรษะแตกจนเลือดไหลนองพื้นเยี่ยนอู้บิดาของเยี่ยนชิงถังโกรธจนก้าวออกมาพลางก่นด่าอย่างเดือดดาลเยี่ยนจืออีดูเหมือนเจ้าจะทรยศต่อสำนักแล้ว ยอดฝีมือที่ตามมาไม่น้อยต่างพูดสำทับเป็นเสียงเดียวกันว่าใช่แล้ว แต่ในเวลานี้สิ่งที่ทุกคนไม่ทันสังเกตคือกลิ่นยาจางๆที่ลอยออกมาจากรถม้าเยี่ยนอู้ไม่ทันสังเกตใดๆฝ่ามือของเขายังคงหันไปทางสาวใช้ชุดดำ ฝีมือระดับเจ้าควรทำคุณประโยชน์แก่สำนักมิควรเป็นผีชางรับใช้เสือ 2. ยอมซีโรราบเสียเถิดเม่ยเอ๋อกลับปัดฝ่ามือลมของเยี่ยนอู้ได้อย่างง่ายดาย เศษสวะแท้แท้กล้าดียังไงมาแตะต้องคุณหนูใหญ่ ยอดฝีมือของสำนักชางอู่ที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างอึ้งงันไม่คาดคิดว่าสาวใช้ชุดดำตรงหน้าจะเก่งกล้าเพียงนี้ เยี่ยนอู้กลับพูดใส่ร้ายว่าไม่คิดว่าศิษย์พี่จะไร้จรรยาเช่นนี้โยกย้ายองครักษ์สำนักมาปกป้องลูกสาวดูเหมือนว่าข้าที่เป็นน้องชายคนนี้จะต้องสั่งสอนเองเสียแล้ว ใครก็คำว่าได้ข้างหลังยังไม่ทันพูดออกมาเยี่ยนอู้ก็พูดต่อไปไม่ได้แล้ว ตุ้มตามเสียงระเบิดตุ้มตามดังสะเทือนขึ้นจนกลบเสียงของเยี่ยนอู้ไปหมดเขาอดขมวดคิ้วขึ้นไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ยอดฝีมือคนอื่นๆของสำนักต่างมองหน้ากันไปมาไม่มีผู้ใดรู้ว่าเกิดสิ่งใดขึ้น มีเพียงยอดฝีมือหนึ่งเดียวที่มาจากหอสัตว์บรรพกาลที่พูดขึ้นอย่างลังเลเล็กน้อยว่าดูเหมือนว่าสัตว์บรรพกาลจะออกมาแล้ว ในขณะเดียวกันโฮกกาฮากเสียงอันทรงพลังดังขึ้นอย่างต่อเนื่องเสียงคำรามกึกก้องกังวานของเสือ ทำให้ยอดฝีมือจากหอสัตว์บรรพกาลตัดคำว่าดูเหมือนว่าออกไปอย่างมั่นใจและพูดอย่างหนักแน่นว่าสัตว์บรรพกาลออกมาแล้ว แต่นี่ยังไม่เท่าไรสิ่งที่ทำให้เหล่ายอดฝีมือหน้าถอดสีคือนะ บริเวณที่ลึกลับที่สุดของสำนักชางอูบัดนี้ได้มีแสงจางๆปรากฏออกมานั่นมันปรมาจารย์วิญญาณนี่ ออกมาแล้วเยี่ยนอู้และยอดฝีมือหน้าถอดสี ยังมีผู้อาวุโสแห่งสำนักชางอูไม่น้อยที่ตระหนกตกใจจนปรากฏตัวขึ้นอยากให้ข้าทรยศสำนักจริงๆอย่างนั้นหรือ เสียงของเยี่ยนอีดังขึ้นราวกับเสียงเพลงที่บรรเลงออกมาจากรถม้าเป็นเสียงที่เกียจคร้านแต่ซ่อนความเยือกเย็นสง่างามแต่แฝงไปด้วยความเฉยเมย